เข้ามาตักได้เลยนะคะคุณลูกค้า
หืมเติมแล้วเหรอ ไก่ร้านหนูนี่อร่อยมากเลย ป้าชอบชอบ
นี่ป้าตักเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ ทำไมไม่ตักให้พอดี แล้วแบ่งคนอื่นเขาบ้างคะ
แบ่งเหรอ เรื่องอะไรฉันจะต้องแบ่ง
ทำไมเห็นแก่ตัวจัง
นี่มันบุฟเฟ่ต์นะ ก็ต้องตักเยอะๆสิ มันถึงจะคุ้ม
แม่ค้า เปิดร้านหรือยังครับ หิวมากเลยตอนนี้
เปิดแล้วค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
เปิดแล้วพวกเรา ลุย
บุฟเฟ่ขนมจีนแกงเขียวหวาน จานละ เจ็ดสิบเก้า บาท ตักแกงเขียวหวานได้ไม่อั้นเลยค่ะ อิ่มมากก็ตักมาก อิ่มน้อยก็ตักน้อย แต่ถ้ากินไม่หมดบีมขอปรับนะคะ
ได้เลยจ้ะแม่ค้า
อร่อยไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
อืม
แม่ค้าขนมจีนแกงเขียวหวานหมดยัง
ยังจ้า เพิ่งเติมใหม่เมื่อกี้เลย
อุ้ยจริงเหรอ หืม หอม น่ากินจังเลยอ่ะ
น่ากินกระจัดเลยจ้า ตักได้ไม่อั้นเลยนะ
ได้เลยจ้า
ผักก็หยิบได้ไม่อั้นเลยนะ
โอเคจ้า หืม กลมกลม
ขอโทษนะคะ ที่นี่ขายขนมจีนบุฟเฟ่ต์เหรอคะ
ใช่จ้า ขนมจีนจานละเจ็ดสิบเก้าบาท ส่วนแกงเขียวหวาน ตักได้ไม่อั้นเลยจ้า แถมอร่อยมากๆด้วยนะคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วกำลังร้อนๆเลย
หยิบขนมจีนได้เลยใช่ไหมคะ
จ้า ตักแต่พออิ่มนะ ถ้ากินไม่อิ่มก็ค่อยมาตักเพิ่ม
ได้ค่ะ
แต่ถ้ากินไม่หมดโดนแม่ค้าปรับไม่รู้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ผักก็ตักได้ไม่อั้นเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ หืม หอมอ่ะ หืม ไก่นุ่มมากเลยอ่ะ หืม นี่แม่ค้า อร่อยขนาดนี้ขายแค่เจ็ดสิบเก้าเองเหรอ
อืม ราคาแค่นี้ก็โอเคแล้ว และอีกอย่างฉันก็มีความสุขที่ได้ทำของอร่อยให้ทุกคนกิน
หูย แม่ค้าจิตใจงามซะด้วย แบบนี้ฉันต้องขอฝากตัวเป็นลูกค้าประจำซะแล้ว
ได้เลยด้วยความยินดีค่ะ
เนี่ยน่ะเหรอร้านบุฟเฟ่แกงเขียวหวาน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ยินดีต้อนรับค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่ขายบุฟเฟ่จานละเจ็ดสิบเก้าบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขนมจีนจานละเจ็ดสิบเก้าส่วนแกงเขียวหวานตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ เข้ามาตักได้เลยนะคะคุณลูกค้า กินมากกินน้อยก็เลือกหยิบได้เลยนะคะ
ฉันเอาขนมจีนสี่จาน
ได้ค่ะ ตักแกงเขียวหวานได้เลยนะคะ เอ่อ คุณป้าคะ
หืมอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่า ถ้ากินไม่หมด คุณป้าจะโดนปรับเอานะคะ
โหยไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะแค่นี้สบาย
อืมไก่หมดแล้วไปตักเพิ่มดีกว่า เฮ้ย ไก่หายไปไหนหมดอ่ะ
หืมอร่อยกลมกล่อม เปื่อยกำลังดีเลยนะเนี่ย
ป้าคะ
หืมอะไรจ๊ะ
นี่ป้าตักเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ
กงเกินอะไรหนู นี่มันบุฟเฟ่นะก็ต้องตักเยอะๆสิมันถึงจะคุ้ม
แต่ถ้าตักมาเยอะขนาดนี้เรากินไม่หมด ก็ต้องทิ้งนะสิคะ
เอ๊ะยายหนูนี่จุนจ้านจริงๆเลยถ้าไม่หมดเดี๋ยวฉันเสียค่าปรับเองแหละ
แต่ป้าตักแบบนี้แล้วคนอื่นเขาจะกินอะไรล่ะคะ ทำไมไม่ตักให้พอดี แล้วแบ่งคนอื่นเขาบ้างคะ
แบ่งเหรอเรื่องอะไรฉันจะต้องแบ่ง เอามาฉันแบ่งให้
หืยอะไรเนี่ยป้า
อ้าวไม่เอาแล้วเหรอจ๊ะ
คนอะไร ทำไมเห็นแก่ตัวจัง
อุ้ยแกงเขียวหวานมาเติมแล้ว
ฉันไปเติมด้วยดีกว่า
หืมเติมแล้วเหรอ ไก่ร้านหนูนี่อร่อยมากเลยป้าชอบชอบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนละกัน
เฮ้ย อีกแล้ว
อะไรอ่ะ หมดอีกแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ นี่ป้า ทำแบบนี้แล้วคนอื่นเขาจะกินอะไรล่ะ
ใช่ ทำอย่างกับว่าร้านนี้ป้าจะกินคนเดียวงั้นแหละ
ทำไม ร้านนี้มันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ฉันจะตักเท่าไหร่ก็ได้
ป้าคะ ร้านนี้มันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ก็จริง แต่ตักไม่ยั้งแบบนี้ แถมเลือกเอาแต่ไก่ไปอีก ลูกค้าคนอื่นเขาจะไม่ได้กินกันนะคะ
แล้วทำไมฉันต้องสน ในเมื่อฉันก็จ่ายเงินเหมือนกัน ไม่รู้ล่ะ ฉันรวย ฉันไม่ผิด
มันไม่เกี่ยวว่ารวยหรือไม่รวยหรอกค่ะ บุฟเฟ่ก็ราคาเท่ากัน แต่มันอยู่ที่มารยาททางสังคมของป้ามากกว่า
เหรอ พวกเธอรู้จักสังคมกันด้วยเหรอ <laughs> ดูก็รู้ว่าพวกเธอมันพวกไม่มีตังค์ที่มากินบุฟเฟ่เนี่ยกะเอาอิ่มเพราะไม่มีตังค์ใช่ไหมล่ะ
นี่ป้า ดูถูกพวกเราเหรอ
<laughs> ก็ใช่นะสิ ฉันน่ะดูถูกแล้วล่ะว่าพวกเธอน่ะมันจน เห็นฉันไม่แบ่งก็เลยตีโพยตีพายนะสิ ไม่ไหวเลยเด็กสมัยนี้
ป้า พวกเราไม่ได้ตะกะตะกามจนลืมนึกถึงคนอื่นเหมือนป้าหรอกนะ
ใช่ เห็นแก่ตัว
หืมนี่
เฮ้ย ป้า เป็นไรอะ เฮ้ย ป้า ป้าเป็นไรอะ ฮะ ติดคอเหรอ เฮ้ย ป้า
คุณทำแบบนั้นไม่ได้นะ มา เดี๋ยวฉันช่วยเอง ป้ายืนก่อนค่ะ เป็นไงบ้างคะป้า
ไม่เป็นไรแล้วจ้าขอบใจนะหนู ถ้าไม่ได้หนูป้าคงแย่แน่
เป็นไงล่ะป้า ตะกะดีนะ เกือบได้ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วไหมล่ะ
ขอโทษนะลูก ป้าสำนึกผิดแล้ว ต่อไปนี้ป้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ค่ะป้า
แล้วอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกล่ะ
จ้า งั้นเดี๋ยวป้าเอาไก่ไปเทคืนนะ
เฮ้ยป้า ตักไปแล้วจะเอามาคืนได้ยังไง ใครเขาจะไปกินต่อล่ะคะ
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวป้าชดใช้เป็นเงินให้แล้วกันนะ ถือว่าเป็นค่าเสียมารยาทของป้า
ขอบคุณนะคะป้า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน